Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้วันเกิดเขาเราอวยพรเขาก่อน
ไม่นี่เขาบอกเขาจะซื้อให้หลังหนึ่ง
โอ้โห ของขวัญชิ้นใหญ่เลยนะ
หลังหนึ่ง
วอนลูกค้าจ้างงานผมด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวซื้อปุ๊บไม่เหลือแล้วครับ
แล้วอันนี้จะซื้อให้จริงเหรอ
อะไรนะ
จะซื้อให้จริงใช่ไหม
ไม่จริงๆผม
เมื่อกี้บอกว่าจะ
เซอร์ไพรส์ไปแล้ว
ไซส์ใหญ่ใช่ไหม
ฮะ
ไซส์ใหญ่
โอ้โห
ไม่กู้ด้วยจ่ายเงินสด
เออ
จ่ายสด
เงินสดเงินสด
โอ้ยเสียเลยนี่ไงเสียนานี้
สดงดเชื่อ
พอหลังจากนี้จะไม่ได้เป็นเสี่ยแล้วนะครับ ถ้าสั่งหลังนี้ไปอ่ะ
เอาแปลว่าตกลง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ปฏิเสธด้วย
ไม่ใช่
เราต้องแก้ตัวสักหน่อยไหมเราต้องแก้ตัวสักหน่อยหนึ่งไหม
เราปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็น อะไรนะครับ อะไรนะครับ
ปฏิเสธสักหน่อยหนึ่งไหมหรือว่ายินดี
เดี๋ยวขอ เดี๋ยว ดู
ไปไม่ถูกไปไม่ถูก
พร้อมกว่านี้
โอ้ยอย่าให้เสียชื่อดิจากลูกจ้างเมื่อกี้เราได้เป็นลูกค้า SCAsset แล้วนะ
งั้นเดี๋ยวเลือกไทป์ใหญ่สุดใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว28นี้เดี๋ยวเจอกันครับ
เฮ้ย เฮ้ย
จากลูกจ้างเป็นลูกค้าเดี๋ยวอนาคตอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โหเหมาเลย
โอ้ ซื้อเลย
ให้เสียนานี้อวยพรเพื่อนก่อนอวยพรเพื่อนก่อน
ครับ
อวยพรเพื่อน
ไม่จริงๆเมื่อกี้เพิ่งอวยพรไปแล้วเซอร์ไพรส์ไปแล้วเซอร์ไพรส์ไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยว
ของดีมีครั้งเดียว
ของดีมีครั้งเดียวเราไม่กล้าอวยพรเยอะเดี๋ยวมันไม่ขลัง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับจริงๆอวยพรไปแล้วอวยพรแบบอวยพรไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ก็ ไม่บอกไปแล้วแบบอวยพรสิ่งดีๆไปแล้วครับแล้วก็สกายเขาก็ขอพรไปแล้วถ้ามา
ขอพร
ใช่ไม่หมายถึงว่าเรามีสิ่งของขวัญให้เรียบร้อยอะไรครับใช่ก็อยากให้เขาได้รับหนึ่งครั้งเดี๋ยวถ้ามันเหมือนมาพูดอีกพูดอีกมันจะดูไม่ขลัง
อ๋อไม่ค้าง
มันจะแบบเดี๋ยวมันมนมันจะแบบ
อ๋ออันนี้คือความเชื่ออันนี้คือความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลย
Limited
วิทยาศาสตร์ทั้งนั้นที่พูดมา
ความเชื่อส่วนตัวความเชื่อส่วนตัวก็อยาก
อ่ะงั้นถามสกายเมื่อกี้เพื่อนเราอวยพรยังไงบ้าง
โอ้ โหก็
ถามสกายแทนเออ
เป็นการเล่าเฉยๆ
ถามเพื่อนไม่ได้ก็จะเอาเพื่อนอยู่ดี ก็อวยพรปกติแหละครับ
ปกติให้มีแต่สิ่งดีๆเลยวันนี้ให้ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับก็
ไม่เห็น
ก้าวเดินต่อไปกันครับ
ครับครับ
ของขวัญเราซื้ออะไรเสียซื้ออะไรให้เขา
ก็
เสียเขายังเสียเขาเดี๋ยวอยากจะเป็นคนเฉลยเองนะ
อาเสียคิดว่าเพื่อนเราชอบแบบไหน
ก่อนอันนี้ผมคือก่อนที่จะถึงวันนี้ผมก็เหมือนหลอกถามสกาย
ทำกันอ๋อทำกันบ้าน
คือเราถามสกายว่าเหมือนเราก็ไม่หยอกไอ้เนี่ยอันนี้กับอันนี้ชอบอะไรเขาก็บอกว่ารู้สึกชอบอันนี้มากกว่าอะไรผมก็เลยจำผมก็เลยไปค้นหามาให้อะไรเงี้ยใช่แล้วก็มาเซอร์ไพรส์วันนี้แค่นั้นครับไม่มีอะไร
กลยุทธ์วิธีการหามันยากมั้ยสิ่งที่เขาชอบ
ยากที่ เราพอเราไปเลือกเราชอบของเราด้วย
อ๋อ
อยากได้เอง
เถียงกันเองในใจละ
อยากได้เอง
อยากได้เอง
เออ
แต่เรารู้สึกแบบ ไม่เป็นไรเราเอาสิ่งที่เนี่ยแหละคือน่าจะเหมาะกับตัวเขาที่สุดหรือรู้สึกนี่คือสิ่งที่เขาชอบที่สุดก็เลยเลือกมาให้เขา
อ่า
อันนี้คือให้ไปยัง
เออ
ให้ไปแล้วครับให้ไปแล้วครับ
ให้ไปแล้วด้วย
แล้วเราจะไปเล่นกับเขามาที่สิ่งที่เราให้ไป
ไอ้นะครับ
อะไรนะ
ไม่มันคือสิ่งของที่เขาต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อใช้ในอ c เซสซอรี่ในตัวมา
ไอ้นะครับ
ต้องใช้มันนะ
โหนี่ก็ใบ 120
ไม่บอกแล้วไม่บอกแล้วไม่บอกไม่บอกไม่บอกโอ๊ย
เออมันบอกได้ไหม
ครับ เดี๋ยวก็น่าจะรู้แหละเดี๋ยวก็น่าจะรู้ครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามนี้ก่อนหน้านี้ที่เราทำกันบ้านมาเรามีวิธีหลอกถามเขายังไงว่าเอ้ย
แล้วผมจำได้ตอนเขาหลอกถาม
เอ้ยจำได้เหรอ
จำได้
ยังไงยังไงยังไง
คือแบบมันถามแบบเป็นคนถามแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย
ถามสกายดีกว่า
โพ่งเหรอโพ่งเหรอ
ใช่คือแบบ
เออ
มันไม่มี bullet ก่อนหน้า
ไม่มีโปรย
เออคือแบบอยู่ดีก็ เหมือนนั่งรถหรือว่าเดินทำอะไรกันอยู่สักอย่างอะแล้วอยู่ก็ถาม
แล้วถามพี่โรว่า
เอออันนี้ไออันเนี้ย แบบที่สวมใส่เนี่ยชอบอันไหนมากกว่า
สงสัย รองเท้าเหรอรองเท้า
ฮะ
รองเท้า
อาจจะเป็นเสื้อก็ได้สวมใส่ก็ได้
เสื้อมันแค่ใส่แต่สวมใส่มันก็คือต้อง
เอ
อ่ะยังไงต่อแล้วเขาถามยังไงต่อ
ครับ
อ
ฮะก็ถามอย่างเงี้ยแหละแล้วพอผมตอบไปเขาก็
ก็ถ่ายอย่างนี้เลย เออ
อ๋อ
ซึ่งณตอนนั้นสกายรู้แล้วว่า
เรารู้แล้วใช่ไหม
รู้สึกว่ามันไม่ปกติ มันแบบมีอะไรบาง
เขาเรียกว่า
ไม่เนียนเหรอโอ้แบบอันนี้ผมมั่นใจเลยนะ
อย่าง
ว่าเราเนียนเนาะ
อ่ะยังไง
เซอร์ไพรส์แน่ๆมันต้องแบบโหมันต้องชอบแน่ๆมันต้องแบบโหมันต้องตื้นตันอ่ะ
เห็นแล้วแบบ ว้าว
คือผมรู้สึกว่าเราแบบนี่คือสิ่งที่เราแบบตั้งใจไปหามาโหเราไปหาเราไปคุยเราไปดูแล้วแบบโหอันนี้แหละผมเลือกเป็น
อ่า
limited ละ
ชั่วโมงอ่ะ
อ่า
อยู่กับพนักงานในร้านนะพี่
อ๋อสนิทกันแล้วพนักงาน
ใช่เขาก็นะผมก็ถามพี่อันไหนคือแบบมี limited ไหมมีอัน
เห็นไหม
อ๋อ
ไหนรุ่น
limited
เขาก็แนะนำผม จับดูแล้วแบบ
สรุปว่า limited ไหม
ไม่อะไร ไอ้นะครับ
limited ไหมไอที่เราให้เขาอ่ะ
ไม่ ไอ้รุ่นนี้มันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับแต่มันไม่ limited
อ่า
เพราะว่าเดือนนี้เขาไม่ได้มี limited ครับผม
อ๋อ
อ่า
แล้วพอตอนให้เขาจำสีหน้าเขาได้ไหมว่าเขาเหมือนที่เรา คิดไว้ไหมว่า
เขาบอกเขาพูดประมาณเหมือนว่าผมเขาดูอาการ
ไม่สบายนะ
ไม่ผมไม่ได้บอกผมไม่ได้บอกผมก็ทำเป็นเซอร์ไพรส์
เอาไปสบายด้วย
คือเหมือนเขาดูอาการผมออกอ่ะ
ไม่แล้วเรารู้ไซส์ได้ยังไง
ไอ้ครับ
เรารู้ไซส์ได้ยังไง
รู้ใส่รองเท้าอะไร
ก็ไปแอบตอน fitting ครับไปแอบดู
ลูกเขาใส่รองเท้าเบอร์อะไรหรอ
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
44เอ้ย รู้แล้ว
โอเค พี่ชนะแล้วแต่พี่ วางไปรอบแจ็คพอตแล้วนานี้ อ่ะ
40เท่าไหร่นะเมื่อกี้
เออ
40เท่าไหร่นะเมื่อกี้
14
อ่า
เอ อ
ดูหน้าสกายก่อนดูหน้าสกายก่อน
โอ้นี่ เฮ้ยโอ้โห
ไม่เป็นไรแต่เราให้เขาไปแล้วมันก็ถือว่า
ครับ
ภารกิจเรา mission สำเร็จ
นี่โดนจำหน้านะแกล้งเขาเขาจำหน้านะ
สำเร็จแล้ว
พี่ไม่ได้แกล้งพี่แค่ถามไปเรื่อย
ครับ โอ้ยสัมภาษณ์นานจังเลย
ชอบไหม
เออ แต่ก็คือมีความสุขแล้ว
ครับ
อันนี้สกายเป็นไงว่ามันเกิดปีนี้
ครับ
ให้เพื่อนใหม่เพิ่มอีกคนด้วย
ครับ เจอกันมาปีหนึ่งแล้วใช่ครับ
ปีหนึ่ง ปีกว่าปีกว่า
ใช่ครับ ก็ดีใจครับ ปีนี้ก็มีเพื่อนมาอวยพรวันเกิดเยอะเลยอันนี้ครับเมื่อกี้ก็อันนี้ก็เซอร์ไพรส์ไปเล็กน้อยแต่ดีใจ
อ่ะอย่าง27ขวบปีนี้เราเป็นไงบ้าง
ครับ
เราตั้งวางแผนในชีวิตต่อ
27นี่ก็อายุเท่ากันแล้วตอนนี้ครับ
ไม่
อยากให้ปีที่27
อ๋อ
อวยพรตัวเองยังไงบ้างอวยพรตัวเองยังไงบ้าง
แบบไหน
ก็คนอวยพรเยอะแล้วขอให้พรทุกอย่าง
กลับไป
กลับไปสู่แฟนๆทุกคนพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยแล้วกันนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ปีนี้แบบว่าไม่มีภัยพิบัติอะไรครับ <laughs> มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเศรษฐกิจดี
มันต้องขลังแล้วล่ะเพราะว่าสกายพูด
อย่างแต่ละปีมันจะมีเป้าหมายพิเศษปีนี้แบบวางแผนพิเศษอะไรบ้าง
ๆ ปีนี้เหรอเอาจริงไม่มีเวลาไปแบบว่าโฟกัสเลยว่าจะมีอะไรพิเศษเพราะว่าทำงานทุกวันจนแบบไม่รู้จะไปตั้ง goal อะไรอะตอนนี้คือแบบว่าทำงาน
ให้ทุกวันนี้มันดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เดือนชนเดือนเลยตอนนี้ นี่ก็เปิดกล้องเมื่อวานแล้วก็ต้องโฟกัสอ่ะไม่ใช่ครับของผมมูเตเลิ
เตเลิฟ
แม่ไม้มวยที่มือลงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นะคะ
ออมไปอยู่ข้างนอกลองอยู่ใกล้ๆอยู่บ้านเราตรงข้าม
หัวได้ดิ อันนี้ก็มีนะคะ
กล้องนี้ต่อนะคะ อันนี้นะคะ1 2 3ค่ะ1 2 3 1 2 3ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ 1 2 3
ข้างบนด้วยนะข้างบนด้วยนะ
ต้องไปต่อ
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับข้างบนกล้องนี้นะข้างบนนะโอเคครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
กล้องนี้มา1 2 3อีกทีจ้า1 2 3โอเคจ้า To you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่กายคะพี่กายขอแป๊บนึงอ่ะพี่ครับร้อยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
พี่กายมาที่มา